เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ Pino Latte แล้วนะครับ วันนี้เรามาพักกันที่นี่นะฮะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่พักนะครับ ที่ผมนี่บรรยากาศที่ Pino Latte นะครับ อันนี้คือบรรยากาศหน้าโรงแรมเขานะฮะ ของเราพัก Villa นะครับ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพาไปดูครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ ที่เคาน์เตอร์นิดนึงครับ เพิ่งมาถึงเลยนี่ ลงมาจากภูทับเบิก ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนาที อ่ะ เดี๋ยวพาไปอยู่บรรยากาศรอบๆครับ สวัสดีครับ
โอ้ยลุกลุกลุกเร็วๆขับตามเขา
หลังจากที่เราเช็คอินที่โรงแรมแล้วนะครับ เขาก็จะพาเราไปที่ห้องพักนะครับ โดยขับตามรถกอล์ฟเข้าไปนะครับ รถอยู่ข้างหน้ารถอยู่ข้างหน้านู่น อ่า เราจะไม่ได้จอดรถ ตรงนี้นะฮะ เราจะไปจอดรถหน้าห้องพักเลย เราก็จะมีรถนำขบวนไป
หยิบเท้าออกมาหยิบเท้าออกมา
เอาแมสออกได้แล้ว รู้ เออ
ที่จะลงเรือฮุบ นี่ลงกัน
ลงอะไร YouTube หรอ มีช่องของตัวเองหรือยังเออ
นี่ดูนี่เป็นไง
เออ เดี๋ยวจะบอกให้ทำไง เลี้ยวซ้าย อ่า นี่ที่จอดรถลูกค้า
เป็นไงต่อไปนี่จะดังแล้ว
ที่จอดรถรีสอร์ท อ่า เนี่ยเขาพาเรามาละ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ ข้างบนนั้นเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร
ก็ผม
แล้วก็มีที่ชมวิวนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ ลงมาข้างล่างอีกนิดนึง เพื่อที่จะมา จอดรถหน้า Villa ของเราเลยนะครับ อาหารเช้าพรุ่งนี้เข้ามาเสิร์ฟที่ห้องเลยเหรอ
ใช่อันให้เขามาส่งที่ห้องเพราะเด็กน้อยเด็กๆจะลำบากเอาเขา
โอ้โห แล้วเราถ้าไม่เสิร์ฟเนี่ยต้องมากินตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เลยให้เขาไปส่งที่ห้อง
อันนี้บริเวณโดยรอบนะครับ
ให้เด็กเต็มที่เลยชี้กับลูก
ไม่รู้ว่าเป็นของ Pino Latte หรือเปล่านะครับ ตรงนี้กำลังสร้างเลย โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งจริงๆเราต้องจอดรถไว้ข้างบน แล้วก็นั่งรถกอล์ฟเขาลงมาวะ แต่อันนี้ทำไมเราถึงได้เอารถลงมาได้วะ หรือว่าเขาให้เฉพาะคนที่พัก เอาอย่าบอกนะมาจอดใต้ตึกนี่ อ๋อไม่ใช่แค่ทางผ่านเฉยๆครับ ที่พักของเราเนี่ยที่ Pino Latte เนี่ยนะครับ มีแค่ห้าห้องเท่านั้นนะครับ ห้าห้องจริงๆ ซึ่ง
อัน
บรรยากาศนี่มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วด้วยนะครับ
อันนี้เขาจัดเตียงให้ลูกกับเออชีเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อมีเตียงเสริมเรียบร้อย
ใช่ให้ชีกับลูกนอนสบายเราก็นอน
ห้าห้องที่ว่าเนี่ยกว่าจะจองได้เนี่ยครับอือหือ
เสียเงินไปแล้วเมื่อกี้ นะชีกับลูก
ต้องจองแต่เนิ่นๆนะครับ
จัดเตียงไว้
สองถึงสามเดือนนะครับ อย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อย Villa เลี้ยวซ้าย นั่นไง นอนตู้คอนเทนเนอร์ครับ มาแล้วมาแล้ว เราได้เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์สาม
อืม
เล่นรูบิกให้ดูลงยูทูบ
โอเค เอารถเข้าไปไม่ได้นะครับ เราต้องจอดแถวๆนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอเอาของลงก่อนนะครับ อ๋อให้รถถอยหลังตรงนี้เหรอ
รู้
อ้าวหลังจาก ถอยรถเรียบร้อย มาดูห้องพักกัน เราได้เบอร์สามนะฮะ ทั้งหมดมีห้าห้อง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม สี่ ห้า เออ ดู ดูแล้วก็เหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะ อ๋อ อ้าว ขึ้นเลย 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 ดูดิ
จากว่าบอย
ไม่ดูถนนหนทางเลย เออ นั่นแหละ สมน้ำหน้า เออ เออ
อ๋อเปิดลมแรงไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถอดตรงนี้
มาแล้ว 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 มาแล้ว
อันนี้อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับ
อันนี้ของ อันนี้ โอ้ขอบคุณมากเอา เดินเข้าดิ้งเอาชี้รู้ตลอดแก้ว รู้ เบอร์คำดิ้งลูกน้องไฟตรงนี้เปิดได้ไหมลูกข้างหน้า หรือว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ Villa ของ Pino Latte แล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ห้องที่เรามาพักเนี่ยอยู่ในส่วนของ Villa นะครับ อยู่ข้างล่าง ก็สามารถนำรถเข้ามาจอดใกล้ๆกับ Villa ได้เลยนะครับ ห้องพัก ที่นี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่ห้าห้องนะครับ ห้าห้องเท่านั้น เพราะฉะนั้นในการจองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องจองแต่เนิ่นๆนะครับ เราก็ค่อนข้างโชคดีอยู่นะฮะที่ได้ long weekend แบบนี้มาหนึ่งคืนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดู ห้องข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ จะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วกันนะครับ เนี่ยที่เรามาพักนะครับ ผมมากันทั้งหมด สี่คนนะครับ พ่อแม่ลูก อ่า ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ระเบียงนะครับ ก็จะเป็น ที่นอนของ น้องๆนะครับ สองคนนี้ ก็เป็นเตียงเสริมนะครับ ซึ่งปกติก็จะเป็น โซฟาเล็กๆนะฮะ เอาไว้ดูหนัง ดูทีวี ทีวีอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโซนเล็กๆเองนะ ขนาดความกว้าง ห้องก็น่าจะประมาณสักสามเมตรได้มั้ง ประมาณใหญ่กว่าตู้คอนเทนเนอร์หน่อยนึงครับ อ่า ข้างบนเพดานก็จะเป็น อ่า หลังคา แล้วก็มีกระจกรอบข้างนะครับ เพื่อรับแสงนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นมินิบาร์นะครับ ถัดเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีเตียงนอนอีก หนึ่งเตียงนะครับ อันนี้เป็นเตียงขนาดหกฟุตนะครับ อ่า แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ มีแอร์หนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตัวเอ่ย มีหนึ่งตัว มีหนึ่งตัว อ่า ส่วนห้องน้ำ ก็จะมีแค่ห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็ชักโครกอ่างล้างมือตรงนี้นะครับ อ่า โอ้ชักโครกดีหน่อย เป็น เป็นแบบออโต้เลยนะนี่ มีที่ล้างตูดด้วย โอ้ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูวิวนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มันค่อนข้างมืดแล้วล่ะ ไม่รู้จะเห็นวิวหรือเปล่า
สมน้ำหน้า อย่าคือ
โอ้โห มืดตื้อๆเลย
พี่ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นวิวด้านหน้านะ
เฮ้ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ด้านหน้าไหน มันมืดแล้วดิ อันนี้มันหกโมง เฮ้ย หกโมงกว่ามืดแล้วเหรอ โห มืดเร็วมากเลยครับ นี่เป็นวิวด้านหน้าของห้องพักนะครับ ห้องพักก็จะยาวๆอย่างนี้เนาะ อ่า ตรงนู้นก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ มองเห็นเลยครับ อ่า ผมพาไปดูด้านข้างนะ ห้องมันจะเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ สิบสอง เมตรเลยอะ ประตูด้านข้างตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ Pino Latte เบอร์สามนะครับ อ๋อ นี่รถน่าจะมาเสิร์ฟอาหารนะฮะ เราสามารถสั่งอาหารมาทานได้นะครับ นี่บริเวณ ของ Villa นะครับ รถเราก็จอดอยู่ตรงนี้ อ่า อันนั้นห้องเบอร์ห้า เบอร์สี่ เบอร์สาม เบอร์สอง แล้วก็เบอร์หนึ่งอยู่นู่นนะครับ ตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟเรานะครับ จริงๆห้องไม่ใหญ่นะ ห้องเล็กๆ แต่ยาว ถ้ามาสองคนนี่กำลังดีเลย อ่า ถ้ามาเป็นครอบครัวก็อาจจะไม่แนะนำครับ แต่ว่าสักครั้งหนึ่งก็ยังดี นะฮะ ส่วนข้างบนนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ ที่เรามาถ่ายรูปกันบ่อยๆ รวมถึงร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวเช้าเราก็จะไปทานกันที่นู่นนะฮะ อันนั้นจะเป็นโซนของ ของโรงแรมด้วยนะครับ แต่ของเราไม่ต้องเข้ามาเสิร์ฟ เขาจะส่งเมนูมาให้เราตอนเช้า แล้วเราก็จิ้ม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 เอานะครับ อ่า สักครั้งหนึ่งครับ ผมคงไม่ได้มาอีกแล้วแหละที่นี่ พอแล้ว อ่า มาให้รู้ว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวจะบอกค่าใช้จ่ายนะครับ ที่นี่ผมจองมาทาง Agoda นะ แล้วก็ เอ๊ะ Agoda ป่ะวะ น่าจะ Agoda นะ ถ้าจำไม่ผิดครับ แล้วมือก็ลั่นจองไปนะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้ว เอ่อ สนนราคาอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดมัน เก้าพัน เก้าพันห้า หรือ เก้าพันแปด นี่แหละ เกือบเกือบหมื่นนะครับ เก้าพันกว่าบาท เท่าไหร่แม่
เมื่อกี้เลยพันหนึ่งเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
อ๋อ ถ้าตอนนั้นผมจองมาสองคนเนาะ มัน เก้าพัน กว่าบาท แล้วคราวนี้ผมมา ก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รวมอาหารเช้า กับน้องอีกสองคนนะฮะ อ่าก็ครับ Pino Latte เขาค้อ สักครั้งหนึ่งในชีวิต อึดอัดเหลือเกินห้องมันแคบไปหน่อยแต่ว่าวิวใช้ได้เลยครับ อ่ะฮะเหมาะกับการมาเป็น คู่นะฮะถ้ามาเป็นครอบครัวก็อาจจะ ดูอึดอัดนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับดูอบอุ่นดีเพราะเป็นเตียงคนละ นี่ก็เตียงหนึ่ง และนี่ก็เตียงหนึ่งห้องน้ำก็อยู่นู่น อ่ะ ก็รีวิวให้ดูครับพักนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอา บรรยากาศทะเลหมอกด้านหน้าที่พักมาให้ชมกันนะครับ